ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้ก็พบกับช่องน้องต๊อกแต๊กอีกนะคะ วันนี้เรามารับมอบสแลมนะคะ ได้เป็นร่มนะคะ วันนี้ พ่อขุมทรัพย์นะคะ เอามามอบให้กับบ้านน้องต๊อกแต๊กนะคะ สวัสดีค่ะ
อ๋อสแลมมาให้ครับ
ขอบพระคุณมากๆนะคะ
โอ้
ก็จะน้องๆจะได้มีร่มนะคะ เพราะว่าตอนบ่าย 3นี่คือ แดดแรงมากนะคะ ก็จะได้แบ่งเอาไปให้แม่บานเย็นที่บ้านด้วยนะคะ แม่บานเย็นก็ไหนสแลม
ครับ
โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ชั้น สามชั้นก็ได้50 เมตร
หนามากเลยนะคะ50 เมตร ก็จะแบ่งให้กับ บานเย็นด้วยนะคะ ช้างตกงานมาจากภูเก็ตนะคะ บานเย็นก็อยู่กลางแดดนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณ
ครับ
พ่อ
ครับ
ขุมทรัพย์มากๆเลยนะคะควานอ้วนนะคะ
แล้วก็ ต้องขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่สนับสนุน
สแลม
สแลมครับผมเป็น
ค่ะ
ตะข่ายนะครับกางร่มให้กับน้องๆช้างนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณพี่นิสาชนนะครับที่คอยประสานงานให้ครับผมขอบคุณแม่ครูชยานันท์แล้วก็คุณพี่อินครับผม
ค่ะ จ้าก็ขอบคุณควานอ้วนด้วยนะคะ
ขอบคุณครับผม
คุณยายก็ขอบคุณควานอ้วนมากๆเลยนะคะ เป็นสะพานบุญให้กับพวกเรานะคะ เพราะว่า ตอนบ่าย 3 โมงนะคะ ก็แดดจะแรงมากนะคะ เพราะว่าช้างก็มาไล่ขายอาหาร เพื่อเป็นทุน ให้กับน้องช้างที่ตกงานนะคะ เพราะว่าไม่มีสับปะรดเราต้องไล่ขายตรงนี้แล้วก็ เอาส่วนนั้นไปซื้อ
อืมครับ
สับปะรดเป็นคันมาให้น้องนะคะ
กี่เชือกครับตรงนี้ที่นี่
ตรงนี้มี8 เชือกค่ะ
อืมครับผม
ค่ะ ก็อันนี้50 เมตรก็ตรงนี้ก็น่าจะเหลืออยู่นะคะ
กลางตรงนี้ใช่ไหมครับผม
ค่ะ กลางตรงนี้นี่ ก็ตรงนี้นะคะ ก็ จะถัดออกมาจากตรงทาโร่อยู่นะคะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณควานอ้วนด้วยค่ะ ขอบคุณที่สุดเลย เพราะว่าน้องร้อนมากนะคะ ตอนบ่ายนี่ คือเราจะบังมาอย่างนี้เนาะ ค่ะ บังมาแล้วก็บานเย็นก็อยู่ฝั่งนี้ แต่ว่าของบานเย็นเนี่ยที่บ้านเขานะคะเขาไม่มีร่มเลย
อืม เราก็แบ่งไปครับผม
จ้ะ ค่ะก็จะแบ่งไปให้เขาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
ครับผม
ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็คุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ก็ขอให้มีแต่ความสุขร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะคะ ขอให้เจริญในหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ ที่หวังที่วาดไว้นะคะ ก็ ขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ครับผมคุณด้วย
ควานอ้วนก็ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ที่เป็นสะพานบุญให้กับ พวกเราชาวช้างที่ตกงานนะคะ บางเชือกไม่มีร่มอยู่เลยนะคะ ต้องกางสแลมอย่างนี้ค่ะ สแลมก็ขาดแล้วนะคะ เพราะว่าช้างเขาจะอยู่ตรงนี้นะข้างนอกค่ะ น้องต๊อกแต๊กก็ยังโยกย้ายสายสะโพกอยู่นะคะ
ไล่สดทั้งโมงครับทั้งโมง
บ่าย 3จ้ะ
บ่าย 3
ค่ะ ไล่บ่าย 3 โมง
ก็ยกทั้งวันเลยเนาะครับ
จ้ะ โยกทั้งวันเดี๋ยวถ้าวันไหน น้องมะลิท้องไม่มาก็จะปล่อย
อืม
เพราะว่าท่านมะลิท้องมานี่เราปล่อยไม่ได้ ตอนกลางวันถ้าไปธุระก็จะผูกไว้ นี่เพิ่งกลับมาจากทำธุระก็ กินข้าวก็จะปล่อยให้น้องเขาเดินเล่น ประมาณบ่าย 3ก็ผูกไว้ต่อค่ะ น้องก็จะโยกอย่างนี้นะคะ ตลอดทั้งวัน ถ้าผูกไว้ ถ้าปล่อยก็ไม่เป็นไรวิ่งเล่นตามคอก นะคะ
ลูกของพลายโชคชัยนะครับ
ค่ะ โชคชัย ลูกของโชคชัย ตอนแรกก็ไปทับกับ
วายุก็ยกนี่เหมือนกัน
ดอลลาร์
น้องวายุก็ยกอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่บ่
ยกเหมือนกัน
เป็นพ่อเดียวกันไหม
พ่อเดียวกัน
วายุอะตอกแตกนี่ตัวไหนเป็นพี่
ตัววายุ
วายุเป็นพี่ตัวนี้เป็นน้องนะคะ
ยกเหมือนกันเลยสไตล์เดียวกันเลย
น้องยังไม่ได้แยกยานมนะคะ ยังไม่เข้าโรงเรียน ก็จะไปฝากกับควานอ้วนนะคะ กับพ่อขุมทรัพย์นะคะ ที่ว่าจะเอาไปเข้าโรงเรียนก็เดี๋ยวใกล้ๆก่อนค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ตอนนี้มีนักเรียนอยู่สองนะครับผม
นักเรียนอยู่สองแล้วนะคะ
ไพวันกับ ไอ้สายฝน
จ้ะสายฝนไพวัน เดี๋ยวให้ใกล้ๆก่อน
ยาน้อยครับ
ใกล้ๆพฤษภาก่อนนะคะ หลังสงกรานต์ก่อนจะไปหาเลิกงามยามดีก่อนนะคะ จะพานักเรียนไปโรงเรียนนั่นนะคะ
ตอนนี้เขายังกินนมไหมครับผม
กินนมอยู่ค่ะ นี่ก็ปี7
กี่ปีแล้ว
เดือนแล้วค่ะ
ปี 7 เดือน
จ้ะ เดือนเมษายนนี่ก็7 เดือนเข้าค่ะ
ปีห้า
จ้ะ
น้องไพวัน2 เดือน 3 เดือน น้องของไพวันปี 9 เดือน
ปี9 เดือนเนาะ
ปี 9 เดือนปี
ไปโรงเรียน
10เดือน
ค่ะ นี่ก็ปี7 เดือน 7-8 เดือนประมาณ8 เดือนแล้วพฤษภาก็8 เดือนนะคะ ปี8 เดือน
แต่น้องเป็นตัวเมียเนาะครับผม
จ้าน้องเป็นตัว
ตัวผู้ จะโตกว่าตัวเมียโตเร็วกว่า
จะโต เร็วค่ะ ตัวเมียนี่คือน้องต๊อกแต๊กนี่เขาเล็กตั้งแต่ตอนคลอดแล้วค่ะ ค่ะเล็กตั้งแต่คลอดแล้ว เขาตัวนิดเดียวเองเหมือนกับน้องอลินเลย ตัวเล็กเหมือนอลินน้องอลินแม่ป๊อป
ครับ อ๋อ
แต่ตัวนี้ลูกของพ่อดอยนี่ จะสูงขายาว จะสูงหน่อยตอนคลอดแต่ตอกแตกนี่ตัวเล็กมากค่ะ
นี่ชื่ออะไรครับ
อันพี่วันดี น้องวันดี
ชื่อวันนี้
เป็นพี่สาวตัวนี้ แต่ว่าพ่อของเขาจะเป็นพลายอินทนนท์
ปรินนท์
ดอยอินทนนท์ อันนี้พ่อโชคชัย บ้านใกล้กันนะคะ
ตัวเมียทั้งสองนะครับ
ตัวเมียทั้งสองค่ะ
โอ้เก่งดีมาก
<laughs> ค่ะ แน่แบงค์อันนี้เห็นไม่ได้นะ คนเข้ามาปุ๊บนี่คือขอกิน ขอกินนี่คือน่ากลัวมากเลย <laughs> ชนที่เสา
เราก็เพื่อน
เสาจะหักสะเทือนหมดนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม ยินดีมากๆครับ
ขอให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ที่เป็นสะพานบุญให้ ทั้งผู้ใหญ่ใจดีและก็ควานอ้วนนะคะ ขอให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป สุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งช้างทั้งคนนะคะ ก็คิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะคะ ทั้งผู้ใหญ่ใจดีและก็ควานอ้วนนะคะ ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ